เสียงนกกระจิบร้องยามเช้า ตีกับเสียงไก่ขันในหมู่บ้านปลายหุบเขา บ้านไม้หลังเล็กใต้ต้นข่อยเงียบสงบ นอกจากเสียงเปิดปิดของกล่องข้าวเก่าใบหนึ่ง บ้านของแม่คำ เป็นบ้านไม้ยกพื้นที่ปลูกเคียงต้นตะขบ เธอเป็นหญิงวัยหกสิบกว่า มือเหี่ยวย่นแต่แววตาเต็มไปด้วยแสง ทุกเช้า แม่คำจะหยิบกล่องข้าวใบหนึ่งลงมาจากหิ้ง กล่องไม้สานผุๆที่มีรอยแตกตรงมุม วางลงบนตักแล้วเปิดออกอย่างแผ่วเบา ในนั้นไม่มีข้าว มีเพียงเศษผ้าเก่าผูกห่อของเล็กๆ กับแผ่นกระดาษจดชื่ออาหาร เขียนด้วยลายมือหวัดๆของเด็กชายคนหนึ่ง กล่องใบนั้นเป็นของหนูปั้น ลูกชายคนเดียวของแม่คำ ตั้งแต่ยังเล็ก แม่จะห่อข้าวให้ปั้นทุกวัน ในกล่องใบนี้มีทั้งข้าวต้มข้าวไข่เจียว บางวันก็มีแค่ข้าวจิ้มน้ำปลา แต่ปั้นไม่เคยบ่น เขายิ้มเสมอแล้วพูดว่า แม่ห่อข้าวอร่อยที่สุดในโลกเลย ทุกเย็นแม่จะรอลูกกลับจากโรงเรียน พร้อมกล่องข้าวเปล่า กับรอยยิ้มของเด็กชายที่หน้าเปื้อนดิน ปีหนึ่งปั้นได้ทุนเรียนต่อในเมือง แม่คำดีใจที่สุดในชีวิต เธอห่อกล่องข้าวไปส่งถึงสถานีรถไฟ แล้วบอกกับลูกว่า เมื่อกินข้าวที่ไหนไม่อร่อย ให้คิดถึงกล่องของแม่นะลูก ปั้นรับไว้แล้วจากไป กล่องข้าวไม้สานถูกวางไว้ข้างเตียงในห้องพักเขา และกลายเป็นของที่เขาพกติดตัวตลอดเวลา แต่ความสุขนั้นอยู่ไม่นาน มีข่าวมาจากในเมือง เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารพลิกคว่ำ ชื่อของปั้นอยู่ในรายชื่อผู้โดยสาร แม่คำรีบเดินทางไป แต่ไม่ทัน สิ่งเดียวที่ส่งกลับมาคือกล่องข้าวไม้เก่าใบเดิม ที่มีรอยแตกเพิ่ม และเศษกระดาษแผ่นเล็กที่เขียนว่า แม่จ๋า ผมยังเอากล่องของแม่ติดตัวเสมอ กินอะไรไม่อร่อยเลยถ้าไม่มีข้าวจากมือแม่ ตั้งแต่นั้น แม่คำจะหยิบกล่องข้าวออกมาทุกวัน เช็ดมันเบาๆ พูดกับมันเหมือนลูกยังนั่งอยู่ตรงหน้า แม่จะไม่ลืมห่อข้าวให้นะปั้น วันนี้มีไข่พะโล้ใส่ถั่วลูกชิ้นที่ลูกชอบ แม้ข้างในไม่มีข้าวจริงๆ แต่ในใจแม่เต็มล้นด้วยความรัก เด็กในหมู่บ้านรู้กันดีว่า ห้ามแหย่ห้ามเล่นห้ามแตะกล่องข้าวของแม่คำ เพราะในนั้นไม่ได้มีแค่กล่อง แต่มีหัวใจของแม่ซ่อนอยู่ในทุกแผ่นไม้ทุกรอยผ้าทุกลายมือ แม่ไม่เคยลืมลูก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เพราะความรักของแม่ไม่ได้อยู่ในจานข้าว แต่อยู่ในกล่องที่ลูกพกไว้ในใจเสมอ บางครั้งความรักไม่ต้องใช้คำพูด แค่กล่องข้าวเก่าใบหนึ่ง ก็เก็บทั้งความผูกพันความห่วงใยและหัวใจของแม่ไว้ได้ตลอดชีวิต ฝากกดติดตามช่องนิทานบ้านกวี เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ